สวัสดีครับ ผมอดัมแบรดชอว์นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวกับข่าวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับ เรามาพูดถึงคำว่ารายงานนะครับ คือ report เน้นพยางค์ที่ 2 ครับ เหมือนข้าวโพดนะครับ report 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 แปลว่ารายงานนะครับ แล้วถ้าเป็นนักรายงานข่าวหรือว่านักข่าวนะครับ จะพูดว่าอะไรครับ แค่เอาคำว่า report เติม er กลายเป็น reporter อาจจะเติมคำว่า news ไว้ข้างหน้าก็ได้ news reporter หรืออาจจะเป็น news anchor ก็ได้นะครับ newscaster ก็ยังใช้ได้นะครับ จะสังเกตนะครับกับคำกริยานะครับ หลายคำถ้าเอา er มาใส่ตอนท้ายนะครับ report เติม er reporter ก็กลายเป็นคนนะฮะ report รายงาน reporter นักรายงานข่าวนะครับ ตอนนี้นะฮะเรามี breaking news ที่แปลว่าข่าวด่วนนะครับ หรือจะเรียกว่าข่าวดีก็คือ great news นั่นก็คือspecial deal ที่ร้อนแรงที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับ จากอนันดานะครับ มีอะไรบ้างครับนี่อยู่ฟรี 2 ปีนะครับ กู้ได้ 100%กู้ไม่ผ่านยินดีคืนเงินให้นะครับ You can get 100% loan, and if you don't get approved, they'll happily refund your deposit. แน่นอนครับว่า refund แปลว่าคืนเงินนะฮะ หรือถ้าเน้นพยางค์แรก refund ก็จะเป็นเงินที่ได้คืนนะฮะ ก็คือเป็นคำนาม refund แต่ถ้าคืนเงินที่เป็นกริยาก็คือ refund เน้นพยางค์ที่ 2 ครับ refund แล้วคำว่ามัดจำเมื่อกี้นะฮะ ก็คือ deposit deposit นะครับ มากกว่านั้น it's fully furnished ที่แปลว่าแต่งครบพร้อมอยู่นะครับ แน่นอนน่าจะคุ้นหูกับคำว่า furniture furniture นะครับ ที่แปลว่าเครื่องเรือนนะครับ ไม่ค่อยมีคนใช้คำว่าเครื่องเรือนนะฮะ ใช้ทับศัพท์นั่นแหละ furniture furniture นะฮะ พร้อมอยู่นะครับ คือ ready to move in ย้ายเข้าไปได้เลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะฮะ guarantee ที่แปลว่าการันตีรับประกันครับ ฝรั่งออกเสียงว่า guarantee มีอะไรครับ มี guarantee อะไรครับ นี่ครับ รับประกันสูงสุดนาน 12 เดือนครับ พบกับคอนโดบ้านและทาวน์เฮาส์พร้อมอยู่ในราคาเริ่ม 1.59 ถึง 24.9 ล้านบาทนะครับ โปรดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดนะครับ Don't miss out on this special deal. แบบนี้จะเรียกว่าต้องช้อนเลยครับ ช้อนเลยนะครับ Grab it before it's gone forever ก็คือคว้ามันไว้ก่อนที่มันหายไปตลอดกาลนะครับ ช้อนเลยครับ สนใจใช่ไหมครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fan Page หรือไม่ก็เว็บไซต์ worldwideweb.ananda.co.th อดัมขอตัวไปเลือกคอนโดดีๆก่อนนะครับ เขาจัดเต็มจริงๆครับกับโปรนี้นะครับ งั้น catch you later สวัสดีครับ